เอบียูสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ BIGCOKE เนี่ยจะมาสอนวิธีการสตรีมเกมผ่านโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะท่านผู้ชมนะ ย้ำว่าผ่านมือถือโทรศัพท์เครื่องเดียวด้วยการสตรีมเกมผ่านเจ้าตัวแอป CameraFi หรือแอปนี้เป็นแอปฟรีนะครับบน Android นะท่านผู้ชมนะส่วน iOS เนี่ยไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาได้นะครับท่านผู้ชมต้องย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะ เราก็จะมาสอนวิธีการกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็คือใช้ระบบเจ้าตัวมือถือ Android นะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้จะเป็นมือถือ Lenovo Legion 2 Pro นะครับท่านผู้ชมนะเป็น Snapdragon 888 RAM 16 GB ROM 512นะท่านผู้ชมนะตัวนี้ก็จะมีกล้องพิเศษขึ้นมา 1 ตัวนะฮะท่านผู้ชมนะก็ไปหาซื้อกันได้ตามลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ให้นะฮะมาเดี๋ยวเราจะมาสอนกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับให้เราทำการไปดาวน์โหลด หรือว่าดาวน์โหลดแอปที่เจ้าตัว Play Store กันก่อนนะฮะเข้าไปที่ Play Store เลยนะฮะ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะให้เราทำการแบบกดติ๊กค้นหานะให้เราพิมพ์คำว่า CameraFi นะฮะ Camera นี่มันจะขึ้นนะครับ CameraFi FI นะฮะ ติ๊กเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หาตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะแอปตัวนี้นะครับนี่ CameraFi กดติ๊กเข้าไป แล้วก็กดติดตั้งนะฮะ เมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับให้เราทำการกดเปิดนะฮะท่านผู้ชม จากนั้นนะครับตัวแอปนะครับจะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมนะให้เราทำการกดข้าพเจ้ายอมรับตรงนี้นะครับ แล้วก็กดถัดไปนะฮะ แล้วก็กดไม่ขอบคุณนะฮะ แล้วกดใช่ดำเนินการต่อนะครับ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับมันจะขึ้นเป็นหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมานะครับเป็นเมนูต่างๆขึ้นมาเลยนะฮะมันก็จะมีทั้งการบันทึกนะครับแล้วก็ตางการสตรีมนะฮะท่านผู้ชมนะ เลือกช่องทางที่จะสตรีมได้นะครับท่านผู้ชมนะจะเป็น Facebook YouTube Twitch นะครับหรือว่า Restream อะไรนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมนะมีหมดเลย ให้เราเลือกนะครับไปที่คำว่าหน้าจอนะท่านผู้ชมนะเลือกคำว่าหน้าจอเสร็จปุ๊บนะครับจากนั้นนะครับให้เราเลือกช่องทางที่จะสตรีมนะท่านผู้ชมนะเราจะสตรีมไปที่ไหนนะครับผมจะเลือกเป็น Facebook นะก็เลือก Facebook ได้เลย ปุ๊บจากนั้นนะครับมันจะให้เลือกนะครับว่าเราจะสตรีมไปที่ไหนนะฮะท่านผู้ชมนะเราก็เลือกมาสักที่หนึ่งนะท่านผู้ชมนะของผมจะเลือกไปที่Facebook ส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมนะก็เลือกไปที่ Facebook ส่วนตัวเลย หรือใครจะเลือกไปที่เพจก็ได้ก็เลือกไปที่เพจนะฮะผมจะเลือกไปที่ Facebook ส่วนตัว จากนั้นกดคำว่า start นะฮะท่านผู้ชม แล้วก็กดตกลงนะครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมานะครับให้เปิดกล้องไหมนะครับให้เลือกคำว่าขณะใช้แอป แล้วมันก็จะขึ้นมาอีกนะครับ อนุญาตให้ CameraFi บันทึกเสียงไหมนะฮะก็กดใช้แอป จากนั้นก็กดอนุญาตฮะ กดอนุญาตนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกนะครับเลื่อนลงมานะท่านผู้ชมนะเลื่อนลงมาหาเจ้าตัว CameraFi นะครับตรงนี้นะมันยังไม่ขึ้นอนุญาตก็กดติ๊กมันไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดแสดงทับอื่นนะฮะอย่างนี้แล้วกดย้อนกลับครับ กดย้อนกลับอีกรอบหนึ่ง จากนั้นรอสักครู่นะครับมันจะขึ้นมาเป็นเมนูอย่างนี้นะครับเมนูด้านบนนะครับมันจะเขียนคำว่า Live ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมนะเห็นไหม เป็นตัวเนี้ยสามารถเลื่อนได้นะครับเจ้าตัวนี้สามารถเลื่อนได้นะฮะ นี่ ตัวนี้เป็นตัวควบคุมนะจากนั้นเราไปที่หน้าจอของเราเลยจะสตรีมเกมอะไรนะฮะสมมติว่าเราจะต้องการที่จะสตรีมเกมอะไรนะครับเราก็กดเลือกไปสมมติว่าผมต้องการสตรีมเกม Call of Duty นะฮะก็เลือกไป เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมให้เราทำการกดไปติ๊กที่คำว่า Live ตรงนี้จะจำได้ไหมเจ้าตัวกลมๆตรงนี้ตอนแรกที่เราเปิดโปรแกรมมากดไปนะฮะ จากนั้นมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะ6เมนูนะครับท่านผู้ชมนะเมนูหน้าแรกนะครับหน้าแรกก็จะย้อนไปที่เก่านะฮะ ก็คือเจ้าตัวเป็นแบบตัวแอปมันที่เราได้ setting ไว้ตอนแรกส่วนหน้าที่2จะเป็นเปิดกล้องนะฮะหน้าที่3จะเป็นเสียงนะครับเสียงจะเป็นเสียงในเกมนะครับหรือว่าการ control เสียงนั่นเองส่วนที่4จะเป็นปิดเสียงไมโครโฟนนะฮะส่วนที่5จะเป็นความเป็นส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมนะส่วนที่6จะเป็น overlay อันนี้สามารถเอา overlay หรือว่า เอาลิงก์ donate ขึ้นมาได้นะครับท่านผู้ชมนะเป็นแบบเหมือน TipMe นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับวิธีการทำอีกรอบหนึ่งแต่เรานะครับจะมา setting ที่ตั้งค่าเราก่อนนะท่านผู้ชมนะมาที่ตั้งค่าตรงนี้ฟันเฟืองนะฮะเห็นไหมกดติ๊กเข้าไป ปึ๊บมันจะปรากฏหน้าต่างมาอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับเลือกก่อนนะฮะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับท่านผู้ชม นี่ หัวข้อตรงนี้นะครับตรงเมนูหัวข้อตรงนี้นะเราสามารถตั้งชื่อใหม่ได้นะฮะ กดลบไปเลยสมมติเราต้องการสตรีมนะครับเราก็จะตั้งชื่อใหม่เราจะตั้งชื่อใหม่นะครับชื่อว่าอะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะฮะพี่ก็จะเขียนว่าสตรีมเกม จากนั้นกดเสร็จสิ้นนะฮะตรงนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นมานะครับเป็นช่องแล้วกดตกลงนี่มันก็จะขึ้นมาแล้วเป็นชื่อสตรีมของเรานะครับส่วนต่อไปนะครับความเป็นส่วนตัวนะฮะตรงนี้นี่เมนูนี้นะความเป็นส่วนตัวนะฮะตรงนี้ ให้กดติ๊กมานะฮะ เราก็เลือกได้นะฮะแบบให้ทุกคนดูได้ให้เพื่อนดูได้อย่างเดียวหรือว่าให้ส่วนตัวคุณหรือว่าดูคนเดียวนะฮะก็เลือกไปนะฮะท่านผู้ชมนะ แล้วกดตกลงได้เลยนะฮะ จากนั้นนะครับประเภทนะครับความบันเทิงตรงนี้ประเภทนะครับท่านผู้ชมนะเราก็กดติ๊กขึ้นมาแล้วก็เลือกเป็นเกมนะครับใครที่จะสตรีมเกมก็ใช้อันนี้นะฮะกดตกลง นะครับแล้วก็เลือกความละเอียดนะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะเลือกความละเอียดได้นะครับอันนี้เราปรับเป็นความละเอียดสูงสุดไปแล้วนะครับ frame rate นะครับเลือกได้นะฮะนี่เห็นไหมมันจะมีให้แค่30เฟรมนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะ คุณภาพนะครับนี่เราก็เลือกเลยนะฮะ ว่าเราต้องการให้คุณภาพมันเป็นแบบไหนนะครับ bitrate เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะ พี่เนี่ยก็จะแนะนำเป็นแบบ ใช้เป็นกลางไว้นะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนใครที่สเปคมือถือแรงๆก็ปรับเป็นสูงได้เลยนะสูงพิเศษพี่ก็จะปรับสูงพิเศษไว้ ปึ๊บแล้วก็ตัวแปร bitrate ตรงนี้เปิดไปแล้วไม่ต้องนะฮะ นี่ เราเลื่อนลงมาเลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งตรงนั้นนะฮะ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นเมนูไมค์นะครับท่านผู้ชมน่าจะเห็นเมนูไมค์นะครับตรงนี้กดเลือกไป แล้วก็เลือกนะครับท่านผู้ชมเป็นถ้าเราต้องการที่จะพูดก็เลือกเป็นไมโครโฟนและเสียงภายในนะฮะ พูดไปด้วยเล่นไปด้วยก็ให้เลือกตัวนี้นะท่านผู้ชมนะแล้วกดตกลง กดตกลง กดเริ่ม จากนั้นนะครับระดับเสียงภายในนะฮะท่านผู้ชมนะเราจะเลือกตรงนี้นะครับ เลือกระดับเสียงนะ เราก็จะเลื่อนลงกลับลงมาหน่อยนิดนึงแล้วกดตกลง โอเคเราตั้งไว้หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ เรากดย้อนกลับได้เลย กดไปที่กลมๆเราเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ไปเลือกที่ตรงคำว่าเสียงตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมท่านผู้ชมมันจะมีเสียงภายในเสียงภายในก็คือเสียงเกมนะท่านผู้ชมนะนี่เสียงภายในตรงนี้นะครับคือเสียงเกม ส่วนเจ้าตัวตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเสียงไมค์เนี่ยเป็นเสียงไมค์จากตัวกล้องของเราเองนะฮะหรือว่าโทรศัพท์ของเรานะฮะท่านผู้ชมผมแนะนำนะครับเสียงไมค์เนี่ยให้แบบดูตรงแถบสีเหลืองนี้ไว้นะครับถ้าเสียงมันเบามากก็ยื่นไปคุยใกล้ๆหน่อยนะฮะท่านผู้ชม ส่วนต่อมานะครับเสียงภายในนะฮะท่านผู้ชมนะให้เราลดลงมานิดนึง นี่ แล้วก็ลองกดตรวจสอบได้นะฮะกดตรวจสอบตรงนี้ได้เลย ฮัลโหล test ไม่ได้เปิดเสียง ฮัลโหล test ฮัลโหล test เห็นไหมท่านผู้ชม นี่อันนี้เสียงมันจะก้องๆหน่อยเพราะว่าเสียงจากไมโครโฟนเรามันกลับไปเสียงจากที่เราพูดตรงลำโพงเนี่ยมันกลับไปนะท่านผู้ชมนะไม่ต้องสนใจมันนะครับก็กดปิดไปตรงนี้ กดปิดตรงนี้ไปนะเห็นไหม กด stream นะกดย้อนกลับ แล้วก็กลับมาที่เมนูไลฟ์เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ไปเลือกที่คำว่ากล้องนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมนี่ถ้าเราต้องการที่จะเปิดกล้องนะเห็นไหมพี่ก็เปิดกล้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดกล้องไว้ด้วยก็ได้นะท่านผู้ชมเพื่อแบบ นี่สามารถเลื่อนได้นะครับท่านผู้ชมเราจะไปไว้ตรงไหนผมว่าผมจะวางไว้ฝั่งซ้ายมือบนนะฮะส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมนะครับให้เราทำการกด go ไปเลยนะครับเพื่อที่จะ stream นะ นี่ปุ๊บมันจะขึ้นหน้ามาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ก็เราทำการเลือกก่อนนะครับนี่เห็นไหมมันจะขึ้นเป็นส่วนตัวอยู่ก็กดติ๊กเลือกขึ้นมาใหม่นะครับจะให้เป็นแบบสาธารณะหรือว่าเพื่อนดูหรือว่าส่วนตัวก็ได้แต่ว่าในกรณีของผมเนี่ยจะให้เป็นส่วนตัวนะท่านผู้ชม ถ้าใครต้องการให้เพื่อนดูก็ติ๊กเป็นสาธารณะไว้ ตัวนี้ก็จะปรับได้นะครับแต่ว่าผมปรับเป็น 720p ไปแล้วกดติ๊กได้เป็นแนวนอนนะฮะ stream เป็นแนวนอนก็กดสร้างเลย กดเริ่ม นี่แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคตอนนี้มันก็จะ stream เป็นที่เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมนะเราสามารถติ๊กดูที่กล้องได้นะฮะนี่เห็นไหม มันกำลังนับเลขอยู่นะครับว่ามัน stream เป็นที่เรียบร้อยนะครับพยายามกดติ๊กตรงกล้องนะครับท่านผู้ชมนะถ้าเราต้องการที่จะเปิดปิด overlay อะไรพวกเนี้ยนะครับก็ถ้าใครที่ต้องการที่จะหยุดนะครับหยุด stream ก็กด stop ได้เลยนะฮะ ดูโพสต์ก็ได้นะครับ หรือว่าแบบกดดูแชทก็ได้นะฮะเห็นไหมการแชทนี่ดูมีใครแบบพูดอะไรมาบ้างนะฮะก็ดูได้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ ปึ๊บทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูนะฮะท่านผู้ชมเล่นไป stream ไปนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะเอา iPad ของเรามาดูนะฮะว่ามัน stream ขึ้นไหมนะครับท่านผู้ชมนี่เลื่อนออกมาแล้วนี่ตอนนี้มันกำลัง stream อยู่เลยนะฮะท่านผู้ชม นี่นี่กดดูอยู่ด้วยนะครับ ใช้ได้ไหมนะท่านผู้ชม ภาพชัดอยู่นะคนดูนี่เดี๋ยวเราปิดไปก่อนเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูเลยนะฮะว่ามันเป็นยังไง เจ้าตัวแอปเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ เห็นไหม เบาเครื่องอยู่นะท่านผู้ชมนะไม่ได้แบบกินสเปคมากนะครับเหมือนแอปเจ้าตัวอื่นๆ คือถ้าเทียบกับแอป Omlet Arcade เจ้าตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะฮะแล้วก็ลื่นกว่าด้วย ใช้งานง่ายนะครับอันนี้ไม่ได้อวยแอปนี้นะท่านผู้ชมแต่ว่าคือแบบผมทดสอบใช้งานจริงแล้วเราก็พูดในฐานะที่คนใช้งานจริงๆนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะถือว่าลื่นอยู่นะคนดูดูดิ เนี่ยไม่แหลกไม่อะไรเลยไม่ค่อยแหลกเลยคือไม่ใช่ไม่ค่อยแหลกหรอกไม่ค่อย คือมันไม่ค่อยกินสเปคกับคนดูนะ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนเลย นี่ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคเลยท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ยัง stream อยู่นะเห็นไหม นี่ก็ยัง stream อยู่อันนี้ดูอยู่ในเจ้าตัว iPad นะฮะ โอเคส่วนวิธีการหยุดนะครับท่านผู้ชมเราจะไปกดที่เจ้าตัวมุมขวามือนะครับหรือว่าถ้ามันขึ้นเป็นแบบสีแดงไม่เป็นรูปกล้องอย่างเงี้ยก็กดที่มุมขวามือหรือกดตัววงกลมก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะกดขึ้นมา1ครั้งนะครับถ้าเราต้องการหยุด stream เราก็กด stop ไปได้เลยนะครับ stop นี่เห็นไหมจากนั้นกดตกลงนะ นี่ เห็นไหม สามารถที่จะกดแชร์ก็ได้นะครับกดปิดก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะกดปิดไปเลยนะครับเราจะไม่แชร์นี่เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมนะโอเคนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการสตรีมเกมนะครับผ่านมือถือเครื่องเดียวด้วยตัวแอป CameraFi นะท่านผู้ชมนะเป็นแอปฟรีนะท่านผู้ชมถ้าใครต้องการเสียตังก็ได้นะครับแอปนี้ก็จะมีให้สนับสนุนนะครับหรือว่าซื้อโปรแกรมก็สามารถทำได้นะท่านผู้ชมนะผ่านเครื่องเดียวนะครับไม่ได้แหลกไม่ได้อะไรมากเลยสามารถแบบเล่นได้ชิวๆนะครับท่านผู้ชมนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าเราจะมาสอนอะไรก็ รอติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ BIGCOKE ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอาจุกรูบอยรักนะจุ๊บๆ